จริงเลยค่ะ อันใดมันนี่ก็จังตัดต่อเอา ละฮักจริงใจ ไผ ของ ละคือกูลูกับอัว คา ละฮักทั้งสองนอทอฟ้าหนักหนากว่ามันตัน ละมาถูกพ่อนอแม่กัน นอแม่กันความหักให้สูญหาย นุ่มสาวพากันตายหักสลายน้อมา มา คิดที่ไล่มันหนีไปไกลขู่ลูกให้ขึ้นไปหาแม่มาคู่คักแท้ในเรื่องบ่อนเป็นให้หลีกเว้นพ่อแม่สั่งกันตาสะพันกันสาหยาไปจ้าเว้าคู่ลูกเศร้านอนเหงาบอกแม่หักว่าไรแท้แท้สิลืมได้จังใด หัวใจ อืม ฮะ เออ กะสหายไปเจ้าเอาคู่ลูกเศร้างอมเจ้าบอกแม่หักว่าไรแท้แท้สิลืมได้จังใด หัวใจนั้นมีรักแท้ พ่อแม่นั้นไม่ปองดองมาจีดก้อนคนทั้งสองรักเลยต้องมาพังทลายมีชายเศรษฐีแก่ๆพ่อแม่อยากให้ลูกสบายอยากให้อ้วก เออเออให้อ้วกนั่นล่ะ จ้าจ้าจ้า ทั้งมาพังทลายมีชายเศรษฐีแก่ๆพ่อแม่อยากให้ลูกสบายให้อัวมอบตัวมอบกายวันนัดหมายคือคานเข้ามา น้ำตาของอัวมันไหลตัดสินใจหนีไปลับลา ตอนค่ำย้ำสนธยาเข้าไปในป่าลับตาของคนจนวัน อัด โอ้โอ้ เจ็บสิลืมมันเจ็บว่ามัน อ่าอ่าจ้าจ้า เจ้าตาของอัวมันไหลตัดสินใจหนีไปลับลา ตอนค่ำย้ำสนธยาเข้าไปในป่าลับตาของคนจนถึงรุ่งขึ้นวันใหม่คุลูปวดใจช้ำในกมล ไม่ค่ะอืม จ้าจ้า ยำสนธยาเข้าไปในป่าลับตาของคนจนถึงรุ่งขึ้นวันใหม่คุลูปวดใจช้ำในกระมวลเมื่อข่าวเข้าหูของตนบอกว่าคนรักผูกคอตาย ในป่าลับตาของคน จนถึงรุ่งขึ้นวันใหม่คุลูปวดใจช้ำในกระมวลเมื่อข่าวเข้าหูของตนบอกว่าคนรักผูกคอตายผู้ชายหัวใจเข้มแข็งหมดแรงร้องไห้ไม่อายจับมีดมากรีดแทงกาย เลยต้องตายตามอ้วอีกคน จ้า จ้า ข่าวเข้าหูของตนบอกว่าคนรักผูกคอตายไม่ใช่ใจเข้มแข็ง หมดแรงร้องไห้ไม่อายจับมีดมากรีดแทงกายเลยต้องตายตามอ้วอีกคนตายหนีพ้นทั้งคนทั้งคู่เอาเอามองนี่ได้อาจารย์ เอามองตายหนีพ้นต่อเลย มัน มีดมากรีดแทงกายเลยต้องตายตามอ้วอีกคนตายหนีพ้นสองคนทั้งคู่คือคุลูหักอ้วบอกลัวย่านซ้ำตายไผว่าให้ห้ามหักจริงใจไผว่าให้
พญาไห้
โอ้
พญา
จ้าจ้า กรีดแทงกายเลยต้องตายตามอ้วอีกคนนี่พ้นทั้งคนทั้งคู่คือคุลูและอ้วบ่มกลัวย่านซ้ำตายไผยาให้ห้ามหักจริงใจไผยาให้ห้ามหักจริงใจมันบ่มีแนวใดสิคิดไปขวางกันสิคิดไปนอกขวางกัน บ่
แล่นไป
เนี่ยอันนี้ว่าคิดไปเนาะ
แล่นไปเอาไหม
อ่าจ้าจ้าจ้า
ไผเอาไผยาให้ก็เอาตัวเริ่ม
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยว อัน อ่ามันบ่มีแนวใดอิหยังก่อ จ้าจ้าเดี๋ยวเขียนจิตไปนะ
แล่ บ่มีอะไรแล่นไป มันมีแนวใดสิแล่นไปขวางกัน
อ้าว
เอาพญาให้เริ่ม
สองคนทั้งคู่คือคุลูหักว่าบ่กลัวย่านซ้ำตายไผยาให้ห้ามหักจริงใจไผยาให้ห้ามหักจริงใจมันบ่มีแนวใดสิแล่นไปขวางกันสิแล่นไปนอกขวางกัน
สุดยอด ยิ้มหวานกันคุณนาย
ห้ามฮักเก่งใจมันบ่มีแนวใดสิแลละไปของกันสิแลละไปนอกของกัน ค่ะก็จบแล้วนะคะ ก่อนหนึ่งแล้วนะคะฮะ ค่ะตอนนี้ก็สิต่อก่อนที่สองค่ะ พี่เลี่ยนน้องรอ จ้าเริ่มต้นเลย มันบ่ทันได้มันบ่ทันได้มั่นใจว่าสิเข้า เรารักกันมาก่อนนานแล้วพี่ กี่ปีที่น้องตั้งตารอ ใจเย็นๆหน่อยนวลละออปีนี้ข้าวปอก็ไม่มีราคาพี่ผัดน้องเรื่อยมาโทแก้วตาจงเข้าใจ จะให้น้องรออีกนานเท่าไรปีหน้าจะไปสู่ขอทันที ฟังคำนี้หลายที่หลายเล่าบ่คือกับไอ้เว้าสิเอาน้องอีหลี อย่าจู้จี้น้องพี่เห็นใจอ้ายบ่ไปทางใดยังอยู่เคียงเคียงไกล ไม่อยากฟังเหมือนดังพูดเล่น ไม่อยากเห็นจะมาขอสักที เจ้าก็รู้ว่าพี่จนสิ้นจีหาเงินทั้งปีก็ไม่พอแต่งงานประเดี๋ยวน้องขึ้นคานโทษตะวันคิดมากไป หรือพี่แอบไปมีสาวใด พี่ไม่รักใครนอกจากน้องคนเดียวเขียวใบหวาน รักใครนอกจากน้องคนเดียว ต่อเลยมา รักใครนอกจากน้องคนเดียวเขียวใบหวานรอนั้นจะนิดอ่อนให้ใจเย็นอย่าห่อนวอนน้องเสือชายน้องยันอายเบิดฮักไกลปีอย่าฝันเลยคนดีพี่สิลืมนางน้อง น้องย่านอายเปิดใน ฮักหลายปีอ่าอ่าจ้าจ้าเอาเอาตอนเขียวใบหวานต่อเลย
ลองข้อไปนำเลย
สาวได้พี่ไม่รักใครนอกจากน้องคนเดียวเขียวใบหวานรอนั้นจนอิดอ่อนให้ใจเย็นอย่าห่อนวอนน้องเสือชาย น้องย่านอายเปิดฮักเปิด <laughs> เปิดเปิดในมันบ่มีมันเปิดฮักหลายปีนี่แล้วเหรอ
เออเจ็ดไป
มันมันมัน มันต้องเขียนลงอีกแน่อาจารย์ เปิดใน เอา เออเปิด เปิดฮักหลายปีอาจารย์เขียนลงมันบ่ มีนายอยู่บ่ เปิดอันนี้มันน้องย่านอายเบิดฮัก
บ่อย่าเหมือน
หลายปีสันนิบัน เปิด เปิดใน
เปิดนาย
เปิดในหลายปีบ่
เปิดนายหักหลายปี น้องย่านอายเปิดนายหักหลายปี
น้องย่านอายเปิดใน
หักหลายปี
เปิด
นายหักหลายปี เริ่มทอนสองขอนไว้ก่อนบอกเข้าไป
รอนั้นจะนิดอ่อนให้ใจเย็นอย่าห่อนวอนน้องเสือชาย น้องยันอายเปิดนายหักหลายปีอย่าฝันเลยคนดีพี่สิลืมนางน้อง กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน ฮะ บ่ หลายปีเออจะฝันเลยคนดีพี่สิลืมนางน้อง
เอาเปิดนายไหม บ่มั่นใจเมื่อกี้
อ่า เอาจะใส่เขียเอา ให้บานรอนั้นจะนิดอ่อนใจใจเย็นอย่าห่อนวอนน้องเสือชายน้องยันอายเปิดในหักหลายปีอย่าฝันเลยคนดีพี่สิลืมนางน้อง ต่อเลยฮือสิ เอาแบบใดนี่ นางน้อง แม่นบ่ มัดสโล พี่สิลืมนางน้อง ดนตรีมาสองเทีย คนดีพี่สิลืมนางน้อง กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน บ่อ่ะ ว่าเป็นลงแต่แต่แต่พี่บ่ กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน ลบลบตัวอันเก้าออกซะก่อนนะจ๊ะ ปีอย่าฝันเลยคนดีพี่สิลืมนางน้อง กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน เมื่อพบผ่านสาวงามบาดตา สวยเพียงใดพี่แม่ปรารถนา ไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปัน เออเออ ไอ้นี่มันมันเขียนผิด มันเป็นหากเนาะแม่แม่นบ่อาจารย์ จ้าจ้า เมื่อพบผ่านสาวงามบาดตา สวยเพียงใด นี่มันบ่แม่นได้อาจารย์อาจารย์เขียนลงมานี่สวยเพียงใด นี่ไม่ปรารถนาเอาแบบใดเอานี่คือเอาก็ เออ อันนี้อันนี้ละ นี่พบผ่านสาวงามบาดตา สวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนา ไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปัน เอาไหมเอาไหมด้วยอาจารย์เอามองสวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนา อ่า อันนั้นว่าหันมันบ่ถือได้อาจารย์ ว่าหันมันบ่มันเขาบ่ถือได้ บ่ เอาเอาฟังมาฟังเบิ่งใหม่กันน่ะ สวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนา ไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง หากเปลี่ยนไปจะยิงให้กิ่งกิ่งรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตาย ขอน้ำอาย แม่นแม่นต่อเลยบ่อาจารย์ เออเออเออ จ้าจ้า สัญญาให้สองเราพูดกันหากแกพี่แบ่งปัน หากแกพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง เสียมสัญญาที่สองเราพูดกันหากแกพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง อ่าอ่า หากใจพี่แบ่งปัน สัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง อ่าอ่า งามบาดตา สวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนา ไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง หากเปลี่ยนไปจะยิงให้กิ่งกิ่งรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งย่อนตายขอวอนอายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บ่ฮู้ อันนี้มันแม่นจังไหนอาจารย์ตอนนี้ หวังว่าพี่บ่ฮู้ผัดเรื่อยดังเคยแม่นบ่
พัดเลื่อน
พัดพัดเลี่ยน
เลื่อนเลื่อน
จ้ะ มันมันพิมพ์มาผิดแหม กิ่งกิ่งรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตาย ขอวอนอายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บ่ฮู้ผัดเรื่อยดังเคยแฟนพี่เอ้ย
พัดเลื่อน
พัดเลี่ยนเนาะโอ้ยลืม
เลื่อนมันพัดเลื่อย
จ้าจ้า ขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บ่ฮู้ผัดเลื่อนดังเคย อู้แม่นบ่ อ๋อ ว่าว่าแม่นว่าบ่ฮู้ พัด ขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บ่ฮู้ บ่อู้ หวังว่าพี่บ่อู้พัดเลื่อนดังเคยโอ้ อู้
อย่าอู้
จ้า เอาขอรออาย มันเขียน จริงๆรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตายขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บอกอูผาดเลื่อยดังเคย
ผัดเลื่อน
แฟนพี่เอ๋ยรับรองว่าสมใจ
ผัดเลื่อยจะว่าจะว่าเลื่อยเลื่อน
เลื่อน
เลื่อนเลื่อน
หวังว่าพี่บ่อูผาดเลื่อนดังเคย จะยืนนิ่งยอมตาย ขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บอกหู
บ่อู้
เอา มันอ่านตั้งแต่
บ่อู้ อย่าอู้นะ
โอ้โอ้
อู้กับเลื่อน มึงอย่าอู้ โอเค เอาไหม
ไม่นิ่งจะยืนนิ่งยอมตาย ขอวอนอายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บอกอู อ่า กิ่งกิ่งรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตายขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บอกอูผาดเลื่อยดังเคย
แหมผิดแล้วเลื่อน
พัดเลื่อน เลื่อยไปวะ
<laughs> นี่แหละครับยากนะครับผม
ไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตายขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บอกอูผาดเลื่อนดังเคยแฟนพี่เอ๋ยรับรองว่าสมใจออกพรรษายามใดพี่สิไป ระขอน้อง เอายอดอยู่บ่ วางไหนหรอ อ๋อ บ่ได้นี่ไว้เนาะว่ามัน
ซ้ำซ้ำ
เดี๋ยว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 ก่อนอาจารย์ กลัวพี่มองเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขีดไว้ก่อนสัน
กินยากเลยครับผม <laughs> แต่ละก่อน ตอนกินกินยาก รอชมตอนจบแล้วกัน
กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน โอ้ยพี่ต้องมามาเขามองพี่ มาเขามองแต่แต่แต่พี่ ฮะ บอก
เอามาตีมาไหม
อ๋อเอาเอาไม่หัน กลัวพี่มองน้องเป็นทางผ่าน เมื่อพบผ่านสาวงามบาดตา สวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนา ไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง สวยเพียงใดพี่ไม่ปรารถนา ไม่ลืมสัญญาที่สองเราพูดกันหากใจพี่แบ่งปันให้น้องนั้นเอาปืนยิง หากเปลี่ยนไปจะยิงให้กิ่งกิ่งรับรองไม่วิ่งจะยืนนิ่งยอมตาย ขอรออายไม่เป็นเนื้อคู่หวังว่าพี่บ่อูผาดเลือนดังเคย แฟนพี่เอ่ยรับรองว่าสมใจออกพรรษายามใดพี่สิไป เด้อขอน้องเออ ค่ะตอนนี้กำลังอัดอยู่ค่ะก็รอฟังเอาตอนที่สมบูรณ์กันแล้วกันนะคะ เอาอีกก้อนหนึ่งบ่ ค่ะบันทึกแผ่นเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิไปต่อ สาวน้อยเพชรลำเพลินนะคะเมื่อแรงนะคะพอกันค่ะขอบคุณแฟนๆเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ